เดฟ ตอนนี้เราก็รอเจ้าคนที่ส่งจดหมายรักฉันมานานแล้วนะ ทำไมไม่เห็นมีใครมาสักทีอ่ะ เอ๊ะ ใช่คนนั้นหรือเปล่านะ เออ เธอ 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 ดูตรงนั้นสิ เดี๋ยวฉันช่วยดูให้นะ เราต้องหาคนที่มารอเธอถูกไหม เด็กผู้ชายคนนั้นหรือเปล่านะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ที่ยืนอยู่ข้างบนนั่นน่ะ เอ๊ะ แต่ฉันว่าไม่นะ เพราะว่าดูเขาอะกำลังเล่นอยู่อะ อืม เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ไม่น่าจะใช่เหมือนกันนะ แล้วเด็กทารกคนนี้มันจะเป็นพวกรุ่นเด็กกว่าไง รุ่น รุ่นเอมม่าอะไรอย่างงี้ โหย นายพูดอะไรเนี่ย ฉันว่าใครจะมาส่งจดหมายรัก เขียนหนังสือยังไม่ได้เลยมั้ง เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นคุณแม่ เอ๊ะ นายนี่ชักจะเพ้อเจ้อไปใหญ่แล้วนะ เอ๊ะ เด็กผู้ชายคนนั้นแน่ๆเลย ฮันน่า ฮันน่าดูสิ เด็กคนนั้นน่ะนั่งรอมาตั้ง ตั้งนานแล้วนะ เอ๊ะ แล้วเขาก็ดูเหมือนชะเง้อชะงังมองหาใครสักคนอยู่ ต้องเป็นนายคนนี้แน่ๆเลยอ่ะ ที่ส่งจดหมายรักให้เธอทั้งสองฉบับนะ ใช่เหรอ นายคิดว่าใช่เหรอ แต่ฉันว่าเด็กคนนี้นะ ฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยสิ อืม ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มาจากโรงเรียนของเราเลยนะ เฮ้ย ฉันว่ามันต้องเป็นอิตาเนียนั่นแหละ ฉันจะไปจัดการเดี๋ยวนี้เลย บังอาจกล้าดียังไงมาส่งจดหมายรักให้กับฮันน่าแฟนของฉัน เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะไปจัดการ จัดการเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย นายใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นายอย่าผลีผลามไปสิ ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน เดี๋ยวเราต้องดูให้แน่ชัดก่อนนะ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดก็ได้ จะเป็นไปได้ยังไงอะ คนที่ฉันไม่เคยเจอหน้ามาก่อนจะมาตกหลุมรักฉันได้ยังไง ฉันว่าไม่ใช่คนนี้หรอก เดี๋ยวเรารออีกสักพักนึงดีกว่านะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรารออีกสักพักนึงก็ได้เนาะ เอ๊ะ ดูสิ เฮ้ยเธอ มีเด็กผู้หญิงเข้ามา เข้ามากอดในนั่นน่ะ เอ๊ะ หรือว่า เฮ้ย ในนี่คบซ้อนแล้วเหรอ ในนี่มันร้ายมากนะ นัดเจอฮันน่ายัง นัดเจอผู้หญิงอีกคนนึงอะ ฉันว่านายคิดผิดแล้วแหละ เนี่ยคงจะเป็นแฟนเขาไงล่ะ นายจะบ้าหรือไงล่ะ เนี่ยไม่ใช่แค่คนคนเดียวซะหน่อยจะเขียนจดหมายรักหรือจะมีแฟนได้นะ คนอื่นเขาก็มีได้เหมือนกันนะ เออ ก็จริงด้วยสิเนาะ เอ๊ะ ว่าแต่ฉันก็รอมานานแล้วนะ เนี่ยรอไปตั้งครึ่งชั่วโมงกว่าละ ยังไม่มีใครมาเลยอะ ดูไม่ท่าจะมีใครที่ตรงตามเป้าหมายของฉันเลย เอ๊ะ ใครกันนะเป็นคนที่เขียนจดหมายรักให้ฉันทั้งสองฉบับ เป็นคนที่แอบชื่นชอบฉันน่ะ เออ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันน่ะ เธอพอนึกออกไหมอะ เนี่ยเราก็รอยืนรอกันมานานแล้วนะ นั่นน่ะสิ เด็กตรงนั้นก็ไม่ใช่ ตรงกลุ่มนู้นก็ไม่ใช่ โอ้ย คนนั้นก็มีแฟนแล้ว ตรงนั้นก็เป็นผู้ปกครอง ฉันดูไปดูมา ฉันไม่เห็นเจอใครที่ทำท่าเหมือนว่ามานั่งรอใครเลยสักคนเลยนะ เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นการแกล้งกันหรือเปล่า ฮันน่าให้เธอมารอเกินนะ ก็เป็นไปได้ แล้วทำไมต้องเขียนจดหมายทั้งสองอัน เฮ้ย ฮันน่าดูสินะมันเปียนี่นา
อืม ฉัน ฉันมารอฮันน่า ฮันน่าอยู่ไหนนะ เอ๊ะ ทำไมเปียถึงมาที่นี่ล่ะ ในเมื่อเปียเป็นคนบอกฉันเองนี่นาว่าวันเนี้ยเปียไม่ว่างแม่มารับเร็วขึ้น และต้องไปทำธุระกับแม่ แล้วทำไมเปียถึงมาที่สนามเด็กเล่น แล้วดูท่าทางเปียก็เหมือนมารอใครสักคนด้วยนะ
ใช่สิ เออ ฉันว่าเป็นไปได้นะ เอ๊ะ ทำไมเปียต้องโกหกอย่างนั้นด้วยนะ
นั่นน่ะสิก็เปียบอกฉันเอง คือตอนแรกฉันนัดกับเปียไว้ว่าเราจะเล่นด้วยกัน แล้วเปียก็ยกเลิกนัด แล้วเปียก็บอกว่า แล้วเปียก็บอกว่าเปียต้องไปทำธุระ แล้วทำไมเปียมาอยู่สนามเด็กเล่นล่ะ เอ๊ะ แปลกจัง หรือเปียจะนัดกับคนอื่นไว้นะ
ฮันน่า ฉันว่าเป็นไปได้ไหมอะที่เปียจะเป็นคนเขียนจดหมายรักฉบับนั้นให้เธอน่ะ เป็นไปได้นะ ฉันว่านะใช้ได้เลยอะ
เฮ้ย ใช่เหรอ เฮ้ย จะบ้าเหรอนาย มันมันฟังดูแปลกๆนะ เปียเนี่ยนะจะมาส่งจดหมายรักให้ฉัน เฮ้ย ไม่หรอกมั้ง ไม่น่าใช่นะ
เฮ้ย ฉันว่าใช่แน่เลย เพราะเธอจำได้ไหมล่ะว่าเปียนะไม่ชอบขี้หน้าฉัน ชอบแกล้งฉัน เพราะว่าเปียอยากจะแย่งเธอไปจากฉันไง เปียก็เลยทำตัวเป็นเพื่อนสนิทเธออะ เธอต้องระวังให้ดีนะ หรือว่าเปียจะชอบผู้หญิงด้วยกันนะเป็นไปได้แน่เลย
ตายแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ มันจะใช่จริงๆหรอ ฉันกับเปียก็เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งนานแล้วอะ เอ๊ะ แล้วทำไมเปียต้องโกหกด้วยอะ หรือว่ามันจะเป็นเปียจริงๆนะ ทำไมฮันน่ายังไม่มาอีกนะ ฉันนะอุตส่าห์แอบเขียนจดหมายไว้ บอกไว้ซะดิบดี ทำไมไม่มา